ประธานสภาผู้แทนราษฎรท่านชวนหลีกภัยก็ได้มีการพูดถึงการพิจารณางบประมาณปี
ครับ
2564 และล่าสุดครับคุณผู้ชมครับประธานสภาผู้แทนราษฎรเตรียมที่จะหารือกับทางรัฐบาลนะครับเคาะกำหนดวันพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปี 64 ในวาระแรกครับ นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรได้กล่าวถึงการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2564 ในวาระแรกว่ามีการส่งร่างพรบดังกล่าวมาที่สภาผู้แทนราษฎรแล้วนะครับโดยจะต้องใช้เวลาในกรอบระยะเวลา 105 วันซึ่งจะต้องนับหนึ่งจากวันที่มีการพิจารณาไปตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายนทั้งนี้ประธานสภาผู้แทนราษฎรได้กล่าวว่าเดิมสำนักงบประมาณได้มีการกำหนดปฏิทินการพิจารณาเอาไว้ในวันที่ 24 และ 25 มิถุนายนนี้ก็คือสัปดาห์หน้าจะพิจารณาในวาระที่ 1 แต่ได้ขอให้เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรประสานไปยังสำนักนายกรัฐมนตรีว่าหากเป็นวันที่ 24 ถึง 25 มิถุนายนตามปฏิทินนั้นสมาชิกจะมีเวลาได้ดูเอกสารเพียง 7-8 วันซึ่งความเห็นของตนเองนั้นเห็นว่า 7 วันนั้นน้อยเกินไปครับเพราะเอกสารนั้นมีจำนวนมากจึงได้ให้เจรจากับสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีขอให้ขยายจากวันที่ 24 ถึง 25 มิถุนายนออกไปอีกเพื่อให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้มีเวลาประมาณ 10 วันในการดูเอกสารจึงตกลงกันว่าเป็นวันอังคารที่ 30 มิถุนายน 2563 แต่ล่าสุดนะครับขณะนี้ทางคณะรัฐมนตรีได้ขอเปลี่ยนเป็นวาระการพิจารณาเป็นวันที่ 1 ก็คือวันพุธที่ 1 กรกฎาคม 2563 ครับ